ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับผม วันนี้เราผมก็จะมาสอนในเรื่องเกี่ยวกับการ ตัด ตัดต่อคลิปนะครับ ที่มาจากใน TikTok อะครับ มันเริ่มต้นมาจากตรงนี้นะครับผม เรามาดูกันเลยนะครับ พิมพ์คำว่า cap ครับ cap C A P capcut นะครับ ปุ๊บ ทำการเปิดครับ พี่ๆน้องๆนะครับก็เข้าไป ที่ฉันก่อนเลยครับไปสมัคร เข้าให้เรียบร้อยนะครับผมยืนยันตัวตนอะไรเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วทีนี้เราก็ มาที่แม่แบบนะครับ กดไปที่แม่แบบนะครับผม แล้วก็ เราก็มาดูนะครับผม แนะนำกำลังติดตามตามจังหวะวิธีการเล่นอนิเมะนะครับผมที่เป็นรูปการ์ตูนนะครับ อันเนี้ยบล็อกนะครับ อะไรต่างๆเป็นคลิปวิดีโอเราก็ทำได้หมดเลย แล้วก็คู่รัก เพื่อนเทศกาลต่างๆมาจากนี่มาจากที่นี่หมดเลยครับ แล้วก็ที่ผมทำเมื่อกี้ ก็มาจากอันนี้นะครับ อ่า โอเคนะแล้วก็ลองกดมาใช้แม่แบบ ทีนี้ ผมจะเลือกหนึ่งคลิปนะครับ ผมจะเอาคลิปนี้นะครับผมมีความยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดวิ ผมกดคลิปหนึ่งครั้ง มันก็จะนำเข้ามันก็จะนำเข้าให้ผมหนึ่งคลิป ถ้าผม กดซ้ำอีกทีหนึ่ง มันก็จะนำเข้าให้อีกนะครับผม ผมก็กดซ้ำไปเรื่อยๆครับซ้ำ ซ้ำซ้ำซ้ำไปเรื่อยๆ จนครบ เสร็จแล้วเราก็กดที่ตัวอย่างนะครับดูตัวอย่าง ปุ๊บ อ่า แล้วก็ดูคลิปนะครับผม สังเกตนะครับผม capcut จะอยู่ด้านขวามือด้านบนนะครับ ถ้าเราไม่อยากให้เห็น capcut ขวามือด้านบนทำตามนี้นะครับ กดที่ส่งออกนะครับผม ปุ๊บ แล้วก็มากดที่ส่งออกแบบไม่มีลายน้ำนะครับผม ทำตามนี้เลย รอโหลดแป๊บหนึ่งนะ ปึ๊บ ทีนี้ เราไม่ต้องเข้าหน้าแอป TikTok ก็ได้นะครับ เนี่ยออกไปก่อน แล้วเรามาเข้าหน้านี้ ทีนี้ผมจะบอกว่าเราสามารถกดแชร์ได้ WhatsApp Facebook Instagram TikTok แล้วก็สามารถเอาคลิปตรงเนี้ยไปใส่ได้หมดเลยนะครับ แล้วเราก็สามารถนำคลิปนี้ไปลงใน YouTube ได้นะครับผม เพราะว่าคลิปนี้ทาง CapCut นะครับผมเซฟอัตโนมัติให้เราแล้วอยู่ในโฟลเดอร์รูปอ่าโฟลเดอร์โฟลเดอร์วิดีโอนะครับ เราก็ไปดูได้ในตัวจัดเก็บวิดีโอของเรานะครับผม โอเค เสร็จแล้วก็มากดเสร็จสิ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ